ครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมกับผมจิตพันธ์ช่องขุมทรัพย์พญานาคครับ วันนี้เรามาตามโค้งสุดท้ายกับพี่เนงสวัสดีครับพี่เนงสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่ะโค้งสุดท้ายแล้วพี่เนงนะครับตัวเลขความฝันเป็นยังไงก็
ของสุดท้าย
ยังไม่รู้ว่าพี่เนงฝันอีกหรือยังเนาะ
<laughs> ยังไม่ได้ฝันเลยฝันเหมือนเดิมตั้งแต่นู้นแล้วก็ไม่ได้ฝันอะไรอีก ก็ฝันตั้งแต่วันก่อนนู้นนะฝันว่าหลวงปู่เรียกให้มาใส่บาตร
คือ ยังฝันอยู่ตัว
ครับยังตัวเดิม
ตัวเดิมอยู่
ครับ ก็ฝันว่าหลวงปู่เรียกมาใส่บาตรพอมาใส่บาตรเสร็จ
อ๋อ
ยังไง ได้ไปเดินตามตามหลวงปู่เดินบิณฑบาตตามหลวงปู่นะก็เหมือนคล้ายๆกันว่าที่ว่าเดินตอนนั้นเดินตามปู่คำแสนเหมือนกัน
ครับ
ก็แต่ว่านี้เดินตามปู่ขาวเดินตามปู่สวงเดิน ใส่บาตรแล้วก็เอากับข้าวมาก็โยนให้โยนให้โยนให้แล้วก็จับหกมั่งอะไรมั่งตกมั่งอะไรเงี้ยนะ
ครับ
กับข้าว ก็ฝันตั้งแต่นั้นน่ะก็ยังให้เลขตัวเดิมอยู่
ครับยังให้
ได้ฝันตัวไหม
ไม่มีฝันอีกนั่งสมาธิมี เห็น <coughs> อะไรไหมพี่แนง
ไม่เห็นเลยนั่งก็นั่งกับ ตั้งแต่ว่า ปู่ได้ข่าวว่าปู่แสนท่านว่าจะไปไอ้กัมพูชาไปทำบุญก็ไม่ฝันไม่นั่งสมาธิก็
ครับ
เห็นแต่ตัวเองไม่ได้เห็นอะไรเลย นั่งก็นิ่งนิ่งกว่าเดิมไม่วอกแวกไม่ ปกตินะถ้านั้นก็จะเห็นปูขาวปูอะไรมาบอกนู่นบอกนี่นี่ก็ไม่เห็นอะไรเลย
อื
นั่งก็นั่งนิ่งไปเฉยๆนั่งจน
ม
เมื่อวันพระก็นั่งจนว่าโอ้มัน มันนิ่งเกินน่ะมันเดินมาเดินออกมาบอกว่าจะนั่งใหม่ก็เลยแม่บ้านก็บอกว่าง่วงนอนก็เลยพากันไปนอนข้างล่าง บอกง่วงนอนแล้วพอจะนั่งต่ออีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงอีกมันนิ่งเกินมัน
ครับ
มันพอไปนั่งสมาธิปุ๊บมัน มันเหมือนว่าไม่ได้นั่งสมาธินะ แต่ว่าไม่ไม่ได้หลับ มันรู้ตัวตลอด
โอ
ก็
้
รู้ตัวตลอดหายใจเข้าหายใจออกรู้ตลอดรู้กำหนดหายใจตัวเองได้ยินแต่เสียงลมหายใจได้เห็นแต่ลมหายใจแต่ไม่ได้เห็นอะไรมันนิ่งนิ่งจน มันนิ่งเกินและก็ไม่ปวดไม่เมื่อยปกติถ้านั่งนั่งชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆจะเริ่มปวดขา ตอนนี้จะปวดขาจะเปลี่ยนขาบางทีก็นั่งชั่วโมงหนึ่งก็จะปวดขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนบางทีก็จะลืมตาบางทีก็จะลืมตาก่อน ลืมตาจะร้อนอะไรเงี้ยจะลืมตาแล้วก็มานั่งใหม่ มากินน้ำกินอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ไม่หิวน้ำไม่อะไรเลยนั่ง ชั่วโมงชั่วโมงกว่านั้นนั่งอยู่ชั่วโมงสองชั่วโมงมั้งนั่งอยู่ก็ ไม่มีอะไรเลยมันนั่งอยู่เฉยๆก็ จนว่าตัวเองเดินมาก็ว่าจะมาดูแม่บ้านแม่บ้านเขานั่งอยู่นี่ไปนั่งอยู่ตรงกดปู่ผู้ชงตรงนั้น
โอ
ก็นั่งก็
้นั่งอยู่ตรงกดตรงนั้นอ๋อที่ที่มองเห็นอ๋อ
ข่าวกันจะกลางกดนั่งตรงนั้นแต่ก่อนมันกลางตรงนี้แหละก็ไปกลางตรงนั้นมั่งก็นั่งอยู่
เป็นไงนั่งตรงนั้นดีไหม
ดีตรงนั้นนั่งดีมากเลยนั่งมันจะเงียบ มันจะมันจะนิ่งกว่านิ่งตรงนี้มัน นั่งแล้วพวกไอ้สองตัวมันจะขึ้นมามันได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมันมานอนอยู่แถวนี้มันที่เขานอนตรงนี้มันนอนอยู่ข้างล่างเลยมันก็ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กมั่งแต่ว่ามันนั่งอยู่ตรงนั้นจะไม่มันจะนิ่งกว่า
อ๋อ
นั่งอยู่ตรงนั้น นั่งได้สติกว่านั่งนิ่งกว่า ก็ยังไม่ได้ฟันอะไรเลยก็ให้เลขตัวเดิมแต่ว่าตัดออกตัดออกแต่ก่อนให้ ให้สามสี่ประตูนี่ก็ตัดออกให้เหลืออยู่สองประตู
อืม
ก็ยังเป็นเลขตัวเดิมอยู่
ก็ ยังเลขตัวเดิมบอกพี่เนง
ครับเลขตัวเดิมอยู่ แต่ว่าเขียนตัดออกแค่แค่ประตูหนึ่ง
อ๋อ มีแค่สาม
ครับสามประตูก็
สามประตูเลย
ให้จับเอา
ให้จับเอาจับขึ้นลงล่างก็ได้
ครับก็ ครับถ้าใครชอบหนึ่งหกศูนย์ก็ต้องจับหนึ่งหกศูนย์แต่ว่าทางนี้ชอบชอบอยู่เจ็ดสี่หนึ่งอะไรเงี้ยหนึ่งสี่เจ็ดอะไรเงี้ยนะชอบอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็ชอบอยู่
อืม
หนึ่งหนึ่งแปดหก ชอบอยู่ก็หกสามศูนย์ก็ถ้าถ้าตัดออกก็จะตัด ถ้าถ้ามาตัดก็จะเป็นแปดสามทางนี้ก็ชอบอยู่แปดสามหกศูนย์แล้วก็สี่เจ็ดถ้าสองตัว
ครับ
ถ้าสองตัวก็ตัดอยู่ประมาณนี้ อ่าก็ชอบอยู่ประมาณนี้แหละชอบถ้าสามตัวก็ตัวเองก็ซื้อลอตเตอรี่ไปได้ละ
โอ้ซื้อตัวไหนลอตเตอรี่
ซื้ออยู่เจ็ดสี่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดอะไรเงี้ยแล้วก็ หนึ่งแปด หกหนึ่งแปดแปดหกหกหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับเนาะ
ซื้อไว้อยู่ ซื้อวันนั้นก็ไปซื้อที่ตำหนักปู่กำแสนพอดีไปหาปู่ก็เห็นลอตเตอรี่เขามาขาย
โดยเฉพาะ อืม ครับ
ก็จัดไปหลายใบอยู่ <laughs> เจ็ดใบบ่ จัดไปอันนั้นแต่ว่าซื้อหลายเลขอยู่หลายเลขก็มีหลายๆเลขอยู่ ไปซื้อนั้นก็ไปหาปู่ด้วยแล้วก็ไปถามเรื่องไปกัมพูชาด้วยไปทำบุญ ก็ ปู่ให้ไปทำใบพัด
ไปพาสปอร์ตนะครับอืม
ก็ไปทำ ครับก็ทำทำแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้ ก็เลข เลขบัตรคิวเขาก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งหกสี่งี้มั้ง
อืมก็มันตรงกับเลขนี้ด้วยเนาะ
หนึ่งหกสี่ ครับก็หนึ่งหกสี่หรือหนึ่งสี่หกอะไรนี่แหละก็ตรงกับเลขตัวนี้ด้วย ตัวนี้ห้อยเอา ตัดเอาก็มีเลขอยู่สามประตูตัดตัดเอาตัดเล่น ก็จะถ้าทางนี้ถ้าชอบถ้าชอบจริงๆทางนี้จะชอบอยู่ชอบอยู่ หนึ่งเจ็ดสี่อะไรเงี้ยนะ
หนึ่งเจ็ดสี่
ชอบอยู่ ครับก็เลขตัวนี้แต่อันนี้มันเขียนเป็นเจ็ดสี่หนึ่ง จะเขียนตลับ
ครับ
ก็
อันนี้คือน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะเพราะ
ครับเพราะว่าวันนี้
วัน วันวันวันนี้วันที่
ยี่สิบเก้าแล้ว
ยี่สิบเก้าสามสิบก็หนึ่งอ๋อโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ ครับก็ โค้งสุดท้ายแล้ว
ถ้าฟันอีกก็รอ
ก็ยัง ก็วัน
ช่วงวันวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งเช้าเช้าวันที่หนึ่ง
เช้าวันที่หนึ่งเลยถ้าจะฝัน
ครับ ก็ถ้าฝันก็ฝันวันคืนคืนวันที่สามสิบแล้วก็เช้าวันที่หนึ่งก็หวยออกอย่างเงี้ยนะถ้าฝันแต่รอบนี้ฝันแค่รอบเดียว
อืม รอบเดียวเองบ่
ครับฝันอยู่หลายรอบอยู่แต่ว่ามันจำไม่ได้ตื่นมาตื่นมาจำอะไรไม่ได้เลยก็ฝันได้แค่รอบเดียว
ที่จำได้
ครับที่จำได้ที่ว่าปู่ เรียกมาให้ใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จใส่บาตรเสร็จก็ ยังไงมันไปเหมือนว่าตัวเองสะดุ้งตื่นมาอีกทีนึงก็เหมือนว่าเดินตามปู่แล้วล่ะ ก็เดินไปตามบิณฑบาตตามปู่นี่ปู่ก็ เอากับข้าวมาในถุงก็โยนให้ก็ตกมั่งอะไรมั่งรับได้มั่ง ก็เลยเขียนตกก็มันเป็นหกเนาะบาทก็ศูนย์
อ๋อ
เอ่อจะตีเป็นหกหกถ้ากลับหัวก็เป็นจะเป็นเก้าก็ได้ แต่ว่าทางนี้ว่าหกก็เป็นตกก็หก บาทก็ศูนย์อะไรเงี้ยนะเดินบิณฑบาต
ครับ ก็คือเดินฝันว่าเห็นเดินตามหลวงปู่สวงใช่ไหมฮะ
ครับเดินตามหลวงปู่สวง แต่หลวงปู่สวงท่านจะ
อ๋อ
ใส่ชุดขาวไม่ได้ใส่ชุดไอเป็นพระใส่เป็นชุดขาวแล้วก็เดิน แล้วก็เดินมาครับตอนแรกนั้นเรียกเขาเรียกทางนี้บอกว่ามาใส่บาตรมาใส่บาตร แล้วตัวเองก็เดินมาเดินมาตักข้าวมาก็มาใส่บาตร พอใส่บาตรแล้วไอ้ ยังไงมันเหมือนว่าเหมือนว่าตัวเองตื่นจากนอนอ่ะสะดุ้งตื่นก็ยังยังอยู่ในความฝันแหละก็ว่าตัวเองตัวเองสะดุ้งตื่นแล้วก็ได้ไปเดินตามหลวงปู่เงี้ยนะ
อื ม
ก็ในความฝันก็ยังเดินตามหลวงปู่อยู่
เลขเลขหลวงปู่ยังยังเดินตามไหมเลขยังอยู่เลขหลวงปู่เหมือนเดิมนั่นเอง
ครับก็ยังเป็นเลขตัวเดิมอยู่ก็ทางนี้ก็จะชอบอยู่ถ้าปูก็แปด
ปู่ก็เป็ด
ครับถ้าปูก็แปดบาทก็ศูนย์แล้วก็ ตกก็หกเพราะว่าปูโยนกับข้าวให้ใส่ถุงโยนให้แล้วก็รับไม่ได้ตก
ตกก็หก แล้ว หกสามศูนย์คือ
ก็หกสามศูนย์ก็ ตีว่าทางนี้นะเดินเดินตามนะก็สาม
เดินตามอ๋อ
เดินตามก็สามเดินนะเดินตาม
เดินตาม
ครับก็ตีว่าสามนะ
ตีเป็นสาม
ครับก็เดินตามเดินตามก็ตีเป็นสามแล้วก็ บาทก็อันนี้ก็กับข้าวตกนะก็เดินตามก็ตีว่าหกสามศูนย์อะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นถ้าอย่างนี้ก็ใส่หกศูนย์ก็ได้ สามหกศูนย์อะไรเงี้ยนะ
บางทีก็อย่างว่าแล้วฝันไป
ครับ
แล้วแต่ใครจะตีตี
อย่าตีเลข
ตีเลขเป็น
ก็ผมก็ตี <laughs> ตีไม่ค่อยเป็นกับเขาหรอกตีเลข
ตีตามภาษาเนาะตีตามความคิด
ก็ครับก็ตีว่าเต็มความฝันก็จับจับใส่ความเอา จับจับเอาอันนี้ก็ฝันว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งนะที่ว่าเขาขับรถฟอร์ดมาขับรถฟอร์ดมาแล้วก็มานั่งอยู่ตรงนั้นก็เขาบอกว่าให้เอาของลงของลงลงให้หมดเลยก็ทางนี้ก็ตีตีเป็นเลขนะเพราะว่าเขานั่งอยู่หน้าปูตรงนั้น นั่งอยู่ก็ตีเป็นเจ็ดสี่หนึ่งแต่แต่ทางนี้จะชอบชอบอยู่หนึ่งสี่เจ็ดทางนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้วแหละหนึ่งสี่เจ็ด
อืม
ก็มันตรงกับเลขของลูกสาวด้วยวันเกิดเขาเดือนหน้านี่
อ๋อ
ก็ซื้อ เลขของวันเกิดลูกสาวด้วยเลขก็ไม่มีเยอะเพราะว่างวดนี้ไม่ฝัน ว่านอนว่านอนก็นอนนะนอนนอนเต็มที่เลยก็ไม่ฝันสงสัยปูให้แค่นี้มั้ง ก็เลขอยู่แค่นี้
คือให้แล้วก็แล้วเนาะ
ครับ ครับก็แต่ว่าปกติน่ะก็จะนั่งสมาธินี่ก็จะเห็นเห็นนู่นเห็นนี่อะไรเงี้ยนะอันนี้ไม่เห็นอะไรเลย เงียบเลย เออ จะไปนู่นด้วยจะไปกัมพูชากับปู่ด้วย
ก็เลยไม่ฝัน
ครับไม่ฝัน
ครับตั้งใจว่าจะไปต่างประเทศประเทศกัมพูชาเนี่ยไปทำอะไรบ้างพี่เนงที่ที่ตั้งใจ
ก็ตั้งใจถ้าตั้งใจจริงๆก็หนึ่งคืออยากไปทำบุญ ไปทำบุญเพราะว่าบุญนี้มันเป็นบุญใหญ่บุญใหญ่มากเลยบุญถวายของ ยี่สิบสองวัด
ครับ
ก็บุญใหญ่ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะไป ดู ดูว่าตัวเองเคยฝันว่ามีองค์พระแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยนะว่า มีจริงไม่มีน้ำตกมีน้ำไหลออกมาตามถนนขึ้นไปอะไรเงี้ยนะก็อยากไปดู ก็อยากอีกอย่างหนึ่งก็อยากไปนั่งสมาธิด้วยอยากไปนั่งสมาธิ ที่ เขาคูเลนอะไรเงี้ยที่เขาโน่นเขานี่อะไรเงี้ยนะที่กัมพูชาก็ตัวเองก็อยากก็ไม่เคยไปนั่งสมาธิอยู่ดินแดนของต่างชาติเนาะก็อยากจะไป
ครับ
นั่งสมาธิด้วยอะไรด้วย ปกติตัวเองก็นั่งอยู่แต่ที่ส่วนของตัวเองอย่างนี้อย่างนี้นะ
ครับ
ก็ไม่เคยไปนั่งอยู่ฝั่งโน้นก็อยากอยากไปนั่งดูดูด้วยก็อยากไปนั่งกับปูด้วย นั่งกับปูคำแสน อยากไปนั่ง กับปู ไปกัมพูชา
ครับก็ตั้งใจว่า ตามความฝันเนาะ
ครับ
ที่ที่เคยฝันนะเนาะ
ครับก็ตามความฝันดูว่าความฝันแบบไหนเราเคยเห็นมันมันจริงไหมมันเหมือนเหมือนเราฝันไหม ว่า เคยไปกับปูขาวนะปูสวงหลวงปู่ขาวลูกตาซอนนะครับเป็นลูกตาซอลูกตาซอ
อ๋อ
หลวงปู่ขาวก็ ว่าฝันมาไปแล้วก็ เขาบอกว่า ปู่ก็บอกว่าอันนี้เป็นนั้นนั้นนั้นนี้ตรงนั้นตรงนั้นอะไรเงี้ยนะก็อยากไปดูว่ามันมันจริงที่เราเหมือนเหมือนได้เห็นไหมอะไรเงี้ยนะ อยากไปดู อยากไปดูแค่นั้นแหละก็อยาก
ก็ยัง <laughs> หลังจากนั้นก็ไม่ฝันเลยนะพี่เนงไม่ตัวเลขมีบ่
ครับก็ไม่ฝันก็ ปกตินะปกติถ้าฝันอย่างนี้ก็ตัวเองก็จะตีเลขได้อันนี้ ไม่ฝันไม่ย้ำไม่อะไรปกตินะปู่จะมาย้ำให้ว่าเลขตัวนั้นเลขตัวนี้อะไรเงี้ยนะตัวนี้ก็ตัวเองก็เลือกเลือกไม่ถูกกัน ก็เขียนเอาไว้
ผมมีแค่เลขเลข เดินตามปู่
ก็ ครับก็มีเดินตามปู่เดินบิณฑบาตปู่ก็แปดอะไรเงี้ยหนึ่งเดินเดินตามแค่หนึ่งคน
อืม บิณฑบาต หนึ่งคนหนึ่ง
ก็หนึ่ง ครับก็ทำกับข้าว
ปู่ก็แปด
ครับปู่ก็แปดแล้วโยนกับข้าวมาหกตกก็
โยนโยนกับข้าวมาหก
ครับตกแล้วก็ว่าว่าตกนะตกก็ตีเป็นหกอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ตก ก็ตีง่ายๆแล้วแต่คนจะตีแล้วแต่ เอฟ ซี คนไหนว่าตีได้ แต่ถ้าเลขเลขปู่จริงๆถ้าถ้าผมตีจริงๆก็จะตีเป็นแปดห้า
แปดห้าอ๋อ
ครับถ้าตีจริงๆถ้าเลขเลขหลวงปู่จริงๆก็จะตีเป็นแปดห้าห้าแปดอะไรเงี้ยนะถ้าตีจริงๆเลยเลขปู่แต่ว่าวันนี้ผมไม่ตีแปดห้าผมผมตีเป็นแปดหก ขึ้นหนึ่งแต้ม
ขึ้นหนึ่งแต้มอ๋อ
ครับ เออจะตีปกติผมจะตีเป็นแปดห้าหนึ่งแปดห้า
เลยตี
ครับก็ในผมตีตีขึ้นหนึ่งแต้มเพราะว่าเดินเดินตามเดินเดินตามปกติ
อืม หนึ่งแต้ม เดินอ๋อ
ปกติถ้าฝันก็ปู่จะมาชี้นู่นชี้นี่แล้วก็บอกนู่นบอกนี่ผมก็จะตีเป็น หนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่งอะไรเงี้ยจะตีลักษณะอยู่ประมาณประมาณนี้แต่นี่ผมตีขึ้นหนึ่งขึ้นหนึ่งแต้ม
ครับ อ่ะพี่แนงมีอะไรจะฝาก เอฟ ซี ไหมครับ สุดท้ายนี้
ก็ไม่มีอะไรฝาก <laughs> มีก็ขอให้ เอฟ ซี รวยๆ ถูกหวยถูกเบอร์กันทุกคนนะครับ <laughs> ครับครับ
ครับเนาะ ก็โค้งสุดท้ายก็ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับสำหรับคุณผู้ชมแล้วความความฝัน
ครับ ครับ
เล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าฝันแม่นก็คือแม่นบางครั้งก็มันก็อาจจะ
สู้กันฟัง <laughs> อ่า
แม่นหรือไม่แม่นก็ไม่รู้นะครับก็เล่ากันฟังเนาะ
ครับ ถ้ารู้จริงๆก็ไม่นั่งอยู่นี้หรอก <laughs> วันนี้ก็ซื้อแล้ว
วันนี้ก็ซื้อ แต่
วันนี้ก็
อันนี้
มีรถเบนซ์ขับแล้ว
ครับก็แบ่งปันกันนะครับ ในการความฝันเนาะใครชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้
<laughs> ครับก็ อันนี้ก็ ครับ
อ่ะขอบคุณพี่เน่งมากครับผมอ่ะขอบคุณครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ
ครับสวัสดีคร
ขอบัคุณครับ
บ
สวัสดีครับผม